เงินล้านทำยังไงแบบเร็วที่สุดในอสังหาริมทรัพย์ ลองแอบคิดดูนะครับ ถ้าเราอยากได้เงินล้าน ขายทรัพย์ชิ้นใหญ่ดูสักชิ้นก็ได้นะครับ การเป็นนายหน้าขายทรัพย์สักชิ้นหนึ่งได้ 3% แปลว่าถ้าเกิดว่าอยากได้เงินล้านขายทรัพย์ที่ดินแปลงใหญ่หรือตึกใหญ่ๆ มูลค่าสัก 35 ล้านหรือ 40 ล้าน ขายได้ชิ้นหนึ่งได้เงินล้านแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยทำได้จะทำได้เร็วหรือช้าเนี่ยอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ หรือถ้าเกิดบอกว่า 35 ล้านหรือ 40 ล้านใหญ่มากๆเลยเนี่ยเรามาเปลี่ยนเป็นขายบ้านหรูดู หรือสร้างบ้านหรูดูสักหลังหนึ่งดีไหมครับพูลวิลล่าสักหลัง อาคารพาณิชย์สักหลังหนึ่งมูลค่าสัก 8 ล้าน 10 ล้านกำไรโดยเฉลี่ยของการขายอสังหาริมทรัพย์หลังหนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณ 20% มูลค่า 8 ล้านหรือ 10 ล้านนี่ได้เงิน 1 ล้านแล้วนะครับข้อแนะนำเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นลักษณะของการที่แบบต้องมีเงินมานั่งทำเนาะเห็นไหมฮะหรือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆ คราวนี้เนี่ยเอ๊ะเราลองเปลี่ยนภาพใหม่ ถ้าเราอยากได้เงินล้าน แต่ทำมันชิ้นเล็กๆลงเป็นไปได้ไหม แบบแรกก็อาจจะเป็นว่ามีที่ดินสักแปลงหนึ่งมาแบ่งหั่นขายเอากำไรล้านหนึ่งทำได้เหมือนกันนะครับ ที่ดินมูลค่าสัก 3 ล้าน 5 ล้านเนี่ยเอาไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็แบ่งแปลงย่อยขายทำกำไรโดยเฉลี่ยก็ประมาณ 20-30% เหมือนกันได้เงิน 1 ล้านได้ด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้อาจจะใช้เวลานานนิดนึงเพราะขายที่ดินมันช้าลง ช่องทางอีกทางหนึ่งก็อาจจะเป็นว่า renovate หรือสิ่งที่หลายๆ คนเริ่มมาทำ flipping นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยชิ้นหนึ่งทำกำไรได้สัก 200,000 ทำสัก 4 ชิ้นหรือ 5 ชิ้น ก็สามารถได้เงินล้านได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ลองดูครับนี่เป็นไอเดียทำเงินล้านในอสังหาทำได้ยังไง จริง ๆ แล้วมีหลากหลายวิธีมากเลยคำถามอยู่ที่ว่าคุณอยากได้เร็วแค่ไหน และอะไรที่เป็นเครื่องมือที่ตอบโจทย์คุณ ถ้าเกิดชอบเนื้อหาที่แบ่งปันนะครับ ก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆที่คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์ มีข้อคิดเห็นอะไรมาคอมเมนต์และแบ่งปันกันได้นะครับ